สวัสดีครับ พบกับผมช่องภูผาพาลุยสวนนะผม ขุดปลูกกล้วยหอมพันธุ์ปทุมนะครับผม พันธุ์ปทุมธานีนะครับ นี่ก็คือ ขั้นตอนในการ เตรียมหลุมปลูกนะครับผม เป็นแกบนะครับ เป็นแกบปูนขาว เป็นขี้วัวขี้ไก่ก็ได้นะครับผม แต่ตัวนี้ผมใส่ แค่แกบนะครับผม เพราะว่า พวกปุ๋ยพวกอะไร ก็ใส่มาหลายปีแล้วนะครับผม ปีนี้ก็จะไม่ใส่นะครับ ก็จะไม่ใส่นะครับ เพื่อ จะใช้ปุ๋ยเคมีเร่งอย่างเดียวนะครับผม ในการปลูกปีนี้นะครับ ช่วงนี้เป็นดินเหนียวหน่อยไหมครับ ช่วงนี้เป็นดินเหนียวครับ ข้างหน้าเป็นดินเป็นดินร่วนอยู่ครับ เป็นดินร่วนซุย ครับ หน่อใหญ่ หน่อใหญ่เลยนะครับผม แต่ละหน่อก็ ไม่เท่ากันหรอกครับผม ก็ขึ้นอยู่กับ ติดดินไม่ติดดินนะครับ ก็ต้องดู รออีกหนึ่งเดือนขึ้นไปครับผม เพื่อจะทำการตัดแต่งหน่อนะครับ แต่ละหน่อก็ไม่เท่ากันนะผม ก็ขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับ ความสมบูรณ์ของ ของดินนะครับผม ถ้าดินดี หน่อกล้วยก็ติดไว้นะครับผม แตกรากออกได้เร็วนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น เนื้อที่ สามไร่เศษๆนะครับผมข้างบนนี่ครับ เฉพาะแปลงใหญ่นะครับนี่ครับ ก็แปลงใหญ่เหมือนกันนะครับผม ปลูกเกือบ หนึ่งพัน ต้นนะครับ แปลง แปลงที่ผมกำลังจะปลูกนี่ครับ ไปสุด สุดลำห้วยตรงข้างหน้านู้นครับผม ตรงป่านู้นนะครับ ก็ประมาณ อ่า ประมาณสี่ น่าจะสี่ไร่นะครับผม น่าจะสี่ไร่นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชมครับ ก็อยากถ่ายให้ท่านผู้ชม ได้รับชมกันไปนะครับผม กับการปลูกกล้วยของผมในครั้งนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมนะครับผมที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมนะครับ ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม